เอาละครับเพื่อนก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel นะครับวันนี้นะครับขอมาประกาศอัปเดตนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมวาเลนไทน์นิดนึงนะครับใช่กิจกรรมวาเลนไทน์ผ่านไปแล้วครับแต่ตอนนี้ เขาเพิ่งจะอัปเดตนะครับก็ทาง Official ก็ปล่อยการอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับผลผล love love นะครับแล้วก็จะเป็นโปสเตอร์ใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าทาง Official นะครับก็มีไอคอนใหม่นะครับของเกม Work Special Event นะครับ Made for Love นะครับ Helpful Release Soon นะครับ เราทำกิจกรรมสำหรับความรักนะฮะก็เดี๋ยวรอดูได้เลย soon นะ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ หมายความว่าจุ๊บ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 นะครับถ้าใครเขายังไม่รู้นะครับ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นะฮะก็จูบก็จูบนะฮะ ก็นะครับทาง เอ่อ จี เอ็ม เนี่ยนะครับทาง Official เขาเขาก็ปล่อยมาเรื่อยๆนะครับตอนแรกเป็นไอคอนนะครับเป็นไอคอนเกมใหม่ก่อนนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดนะครับ สองวันที่แล้วก็ปล่อยเอ่อ เขาเรียกน่าจะเป็นผล Love Love Awakening นะครับน่าจะเป็นผล Love Love Awakening นะครับผมมั่นใจเลยนะครับเพราะมี skill สัตว์ขี่ด้วยนะครับก็จะเป็นผลอีกผลหนึ่งที่ดีใช้ได้เลยนะครับก็บินได้แล้วนะครับจากที่ผลง่อยๆนะครับจากที่เป็นผลง่อยๆก็บินได้แล้วนะครับก็ถือว่าโอเค นะครับก็ตอนแรกเราก็ยังไม่มันไม่ค่อยสนใจอะไรนะครับพอเอาไปต่อมานะครับก็จะมีนี่รูป skill ใหม่ครับ ตอนแรกอะ skill Love Love นะครับมันจะเป็นใช่ไหม Melo Melo Heart แล้วก็ Arrow นะครับแล้วก็เนี่ยสี่ skill นี้นะครับนี่คือไม่ Awakening นะครับผมก็พอเล่นอยู่บ้างนะแต่ผมว่าผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดู skill ให้หน่อยดีกว่านะครับลองลอง test skill ให้ดูหน่อยดีกว่าว่า skill ดั้งเดิมเนี่ยเป็นยังไงก่อนที่เราจะไป Awakening ผมว่าไม่เกิน สามสี่ วันนี้หรอกเดี๋ยวเขาก็ปล่อยมาให้เล่นแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาแอบ เอ่อผลอะไรที่ยังที่จะต้อง Awakening อีกอย่างเช่นผลแบบรอผล Luffy Awakening อยู่นะผมก็รอนะโอเคนะครับเดี๋ยวไปลอง test skill ให้ดูดีกว่านะครับผลเมโลเมโลนะครับ ดูเซ่ไหนดูเซ่นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับง่อยๆครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ กว้างไหมก็ไม่ค่อยกว้างนะนะครับไม่ค่อยกว้างโอเคครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเซต skill ใหม่ทั้งหมดเลยนะนะครับผมว่าเขาน่าจะรอ test เอ่อ ความความบงความ bug อะไรเนาะ test เรื่องบงเรื่อง bug ด้วยนะครับว่ามันโอเคหรือยังอันนี้คือ skill เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเห็นไหม Flamingo Flamingo Ride เนี่ยคือสัตว์ขี่ที่เขาขี่อยู่เมื่อกี้นี้นะครับนะเป็นสัตว์ขี่ตัวนี้แน่นอนนะครับ Flamingo Ride เนี่ยตัวนี้แน่นอนนะครับก็บินได้ก็ถือว่าจะเป็นผลที่มีประโยชน์นะบริสโตนะครับเฟนโดนะครับ เห็นไหม ก็ Cupid Zone นะครับแล้วก็ Hard Shot เออไม่รู้สินะครับอาจจะเหมาะกับ พี วี พี มากขึ้นก็ได้นะผมไม่ไม่ไม่มั่นใจนะครับก็นะครับ นี่นะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ เป็น Rapid Friend เหรอน่าจะเป็น summon ตัวใหม่หรือเปล่าเลเวล สองพัน นะตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนะ Rip in the Friend เนี่ยนะครับนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปแล้วกันนะครับ เว้นนะว่ามีคนถามเลยเมื่อไหร่จะอัปเดตสักทีนะครับรอเล่นเยอะแล้วนะครับข่าวเออก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่คงจะเร็วๆนี้แหละนะครับหรือเต็มที่ก็ไม่เกินสิ้นเดือนนะครับผมมั่นใจนะครับ ทางเพจ Official เขาก็จะมีสองเพจนะครับเป็นเพจ bloxfruit นะครับแล้วก็มีจะมีเพจเอ่อ Rip Indra นะครับไม่มั่นใจว่าอ่านว่า Rip อะไร Rip Indra ถูกมั้งครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมความรักนะครับก็หวังว่าจะ nerf ผลโมจิลงนะครับมันไม่โกงหรอกแต่แม่งจับแม่นเกินนะครับนะส่วนตัวก็ประมาณนี้สำหรับผมความรักนะครับก็มาอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็อาจจะมาอัปเดตช้านิดนึงเนาะเพราะเห็นเขาทำมาเยอะก็เอาเอาเอานิดนึงนะอัปเดตสักหน่อยนึงนะครับสำหรับผลความรักก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ด้วยวันคลิปนี้ขอสักร้อยไลค์แล้วกันนะครับขอสักร้อยไลค์แล้วกันนะครับ นะก็รออัปเดตนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตนานนะครับผมก็ ยังไงล่ะนะครับก็ยังมันกับเกมนี้อยู่นะครับก็ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ถามว่าทำไมไม่ค่อยได้ไลฟ์เหรอเฮียยังหาก่อนรับไม่เจอเลยเชื่อไหมกูยังหาก่อนรับไม่เจอเลยเนี่ยนะครับหลายวันแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วนะครับแม่งหายากเกินนะครับก่อนรับเนี่ยไม่เป็นไรครับนะ ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ